ทียบการหมุนของดาวยูเรนัสนั้นคล้ายกับการหมุนของล้อรถยนต์
ทุกคนเราได้แล้ว ส้มตำ
ซึ่งแตกต่างจากดาวเคราะห์อื่นๆที่มีการหมุนคล้ายกับฝาขวดน้ำ
หลังจากที่เราเดินไปซื้อ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าน่ากินขนาดไหน
4. ฤดูกาลที่ยาวนานเพราะหมุนตะแคงข้าง เพราะความที่ดาวยูเรนัสหมุนตัวรอบตัวเองในลักษณะตะแคงข้าง จึงทำให้มีฤดูกาลที่ยาวนาน ดาวยูเรนัสใช้เวลาในการโคจรรอบดวงอาทิตย์หนึ่งรอบยาวนานถึง 84 ปี มีบางช่วงที่ดาวยูเรนัสหันขั้วหนึ่งเข้าหาดวงอาทิตย์เป็นประจำตลอดทั้งวัน 21 ปี ในขณะที่ขั้วตรงข้ามเป็นประจำอยู่ตลอดทั้งวันถึง 21 ปีเช่นกัน และมีบางช่วงที่ดาวยูเรนัสหันด้านข้างเข้าหาดวงอาทิตย์ทำให้ช่วงนั้นขั้วทั้งสองต่างรับแสงอาทิตย์พอกัน
มาค่ะเราจะมาแกะ
ยาวนานถึง 42 ปี
อาจจะ ส้มตำกัน
5. วงแหวนแสนมืดและประหม่าหรือบะหมี่
เอ้ยยะ
วงแหวนของดาวยูเรนัสมีลักษณะตั้งฉากตามแกนที่หมุนรอบตัวเอง
มือเที่ยง เดี๋ยวเรามาดูกัน
จึงมีวงแหวน3ชั้น ซึ่งมีความบอบบางและมืดมาก
ว่าน่ากินไหม
ผิดกับวงแหวนที่สว่างของดาวเสาร์ ถ้าไม่มองด้วยกล้องโทรทัศน์ก็จะมองไม่เห็น วงแหวนของดาวยูเรนัสประกอบด้วยชิ้นน้ำแข็งสีเข้มที่เคลื่อนไหว น้ำแข็งในวงแหวนนั้นประกอบด้วยมีเทนแข็ง ชิ้นส่วนของมันอาจจะชนกัน และทำให้เกิดฝุ่นที่อยู่ในช่องว่างระหว่างวงแหวน
คุณยาย
ซึ่งบางครั้งหลายคนก็ตั้งฉายาให้กับดาวยูเรนัสว่าเป็น
กินข้าวกันเถอะ
ชื่อและความหมายที่ต่างกันไปตามที่มา
เดี๋ยวทุกคนรอดูนะ ฮะ
ดาวยูเรนัสมาจากเริ่มแรก
ใช่ หนูไปซื้อต้มตำไฟฟ้ามาไง
เทพ ยูรานอสเป็นเทพเจ้าแห่งท้องฟ้าเป็นทั้งบุตรและสวามีของไทแทนไกอาเทพีแห่งพื้นดิน ท่านทั้งสองสมหวังกันด้วยอีรอสหรือคิวปิดเทพเจ้าแห่งความรัก
นี่ ว้าวน่ากินอยู่นะ
ที่ทั้งคู่รักกันด้วยเหตุผลคือ พื้นดินนั้นมองท้องฟ้าได้ไว
ซื้อส้มตำไฟฟ้ามาไง
ส่วนอีรอสมองไม่ไหว จึงแฝงสอนให้ทั้งคู่รักกัน ประการนี้คือดาวดับปีศาจอัปลักษณ์ ทำให้ยูเรนัสไม่พอใจอย่างมาก จึงจับไปขังที่นรกให้เร็วที่สุด
ทุกคนน่ากินอยู่นะเนี่ย
นรกทาทารัส เกิดความแค้นใจกับไกอาเป็นอย่างยิ่ง
เนี่ย
เมื่อ
โอเค
ต่อมาที่ไททันซึ่งมีรูปร่างดูดี
คลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะคะ
ทำให้ท่านไม่พอใจ
เดี๋ยวขอทานข้าวกลางวันก่อน
ยิ่งเกิดความเคียดแค้นต่อไกอาเป็นเท่าทวีคูณ
สวัสดีค่ะ
นางจึง